ได้เที่ยวแล้วเว้ย
พับกบพบกับ การเดินทางของสองสาวน้อย กลางทุ่งนาเกลือ ที่ทั้งเค็มทั้งร้อนใน EP 32 ไปดูซิว่าเธอสองคน จะมาทำอะไรให้เราดู ในวันที่ 24 มิถุนายน 2563 และมาตามหาความจริงว่า เขางูชื่อจริงๆแล้วชื่อว่าอะไร พร้อมกัน ทั่วโลก ทางช่อง YouTube เที่ยวไหนดี Channel